เป็นแบบว่าเปิดเรื่องเลยสำหรับวิวาห์ปฐพีเป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหม
โอ้วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกวันที่ถ่าย VTR เนี่ยแอฟก็รู้สึกแบบว่านอนไม่หลับแล้ว เพราะว่าเราจะได้แบบว่าแสดงกับน้องครั้งแรกเราไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลยนะคะ จนมาวันเนี้ยก็ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่จับมือกันแน่นมากนะคะ น้องมิมนี่แบบมือเย็นเลย
ต้องบอกน้องมิมคือน้องใหม่จริงๆคือแบบใหม่เลย เป็นยังไงบ้างของเราสำหรับเรา
ใช่ค่ะ นี่เป็นครั้งแรกของ การก้าวเข้าเส้นทางบันเทิงจริงๆ แล้วก็
อืม
หนูสัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองแล้วก็พยายามอย่างเต็มที่ให้มากที่สุดค่ะ
ตอนนี้เราสองคนละลายพฤติกรรมกันยังไงบ้างคะ
<laughs> ก็พยายามนัดกันบ่อยๆนะพยายามแบบว่าไปไหนมาไหนด้วยกัน
อ่า
แล้วก็แบบว่ามีอะไรแชร์สิ่งที่ชอบ จะได้รู้ว่าเราแบบชอบอะไรเหมือนๆกันบ้างแบบอยากไปที่ไหนบ้าง แล้วก็แบบ manifest หน่อยว่าแบบเอ้ยอนาคตเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างอะไรอย่างนี้
แสดงว่าตอนนี้สนิทกันมากขึ้นแล้ว
สนิทสนิทมากค่ะเล่าทุกอย่างให้กันฟัง
สนิทแล้วค่ะ
กับบทที่ได้รับล่ะคะ เรามีการเตรียมตัวทำการบ้านยังไงบ้าง
ก็มีอ่านนิยายค่ะ มีอ่านนิยายแล้วก็พูดคุยกันว่า character ของพี่ดินกับน้องโรสเนี่ย มันแบบเราเหมือนเราไหมแล้วก็มีอะไรที่ต่างอย่างมิ้มคิดว่าเป็นไง
อย่างของหนูตัวโรสเขาจะแบบ มีความอ่อนหวานอ่อนโยนแต่ว่าไม่อ่อนแอ
แล้วตัวเราอะคะ
ซึ่งตัวหนู character หนูจริงๆแล้วชอบอะไรที่ adventure ค่อนข้างที่จะแบบออก จริงๆก็ แมนๆนิดนึงค่ะ ซึ่งหนูจะต้องลดตรงนี้ลงมาค่ะ
แอปเปิลในฐานะรุ่นพี่เราให้คำแนะนำกับน้องใหม่ยังไงบ้าง
โอ้แนะนำทุกอย่างเท่าที่จะแนะนำได้ค่ะ แล้วก็เวลาที่แบบน้องกังวลหรืออะไรเงี้ยก็บอกว่าไม่เป็นไรแบบมีพี่อยู่ข้างๆแบบพยายามให้ comfort zone เขาอะค่ะ
เรามองเคมีคู่เราเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยเรื่องเคมีนี้ต้องให้คนอื่นมองไหมคะแต่ว่าส่วนตัวถ้าเป็นนิสัยใจคออย่างเงี้ยค่ะคือแบบคลิกกันมากแบบเข้ากันง่ายมากๆค่ะ
อ่า
อันนี้พี่แอปเปิลจับมือแล้วจะใจเย็นขึ้นหรือยังไงคะอันนี้คือแบบ
อย่างเช่นอะไรที่ว่าเข้ากัน
คือน้องจะมีความแบบ panic นิดนึงค่ะแล้วก็มือจะเย็นแบบมือจะสั่นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องให้
อ่า
ความอบอุ่น
จริงๆแล้วเวลาอยู่ด้วยกันเราเป็นประมาณไหนเอ่ย moment ไหน เคมีที่ว่าแบบ เวลาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมองว่าเป็นยังไงบ้าง
เป็น moment ที่พี่สาวดูแล
อ๋อ
หนูได้อย่างดีค่ะ แล้วก็ อยากจะบอกทุกคนว่าเวลาที่หนูสงสัยอะไรหรือว่า อยากรู้อะไรพี่แอฟ อยู่ข้างๆหนูเสมอค่ะ
แสดงว่ามิ้นเป็นคนที่อ้อนมาก
พี่เขา take care หนูดีไหมคะ
อ้อนไหมพี่แอฟ
พี่เขา take care
อ่า
พี่แอฟน้องอ้อนไหม
ดีมากๆค่ะ
เออเหมือนดูว่ามิ้นเป็นคนอ้อนแอปเปิลมากกว่าหรือเปล่า
ใช่ค่ะอย่างเมื่อกี้ตอนที่จะลงมาน้องก็บอกว่าพี่แอฟหนูขอกอดหน่อยแบบกลัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบขอจับมืออะไรอย่างเงี้ย
ส่งพลังอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วคู่เราแบบมา
รู้สึกยังไงบ้าง
สิ่งแรกที่เกิดขึ้นกับแอฟคือความกดดันค่ะ เพราะว่าโปรเจกต์นี้โปรเจกต์ใหญ่มากนะคะ แล้วก็คนคาดหวังเยอะมากๆ เราก็คิดว่าเราจะทำยังไงให้มันดีที่สุดให้คนเชื่อว่าเราเป็นพี่ดีนและน้องโรสตัวจริงที่มาเพื่อบทนี้จริงๆค่ะ
อยากให้ฝาก ติดตาม
ติดตามเนาะ
ความน่า ดูน่าชมของ
คู่เรา
คู่เรา
เริ่มก่อนเลย
ก็ฝากทุกคนติดตามโปรเจกต์ 4 Element ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเรื่องวิวาห์ปฐพีด้วยนะคะ พี่ดินกับน้องโรสค่ะ
พี่แอฟค่ะ
ค่ะ ก็ฝากติดตามนะคะ ทั้งโปรเจกต์ 4 Element นะคะ แล้วก็คู่ของเราเรื่องวิวาห์ปฐพีนะคะ ก็จะได้ชมกันนะ อย่างที่บอกทุกวันเสาร์ สองทุ่มครึ่งทางช่อง
สองทุ่มครึ่ง
7 HD ค่ะ
ค่ะ
แอปเปิลอีกเรื่องนึงขออนุญาตถามได้ไหม
ขออนุญาตน้องมิ้นด้วยนะคะ
ขออนุญาตมิ้นด้วยนะลูก
เห็นว่าลุควันนี้นิชาช่วย create
เห็นว่าลุควันนี้นิชาเพื่อนรักเป็นคนดูแลให้ทุกอย่าง
อ๋อใช่ค่ะ ก็มีปรึกษาค่ะ เพราะว่าอย่างพวกเราเนี่ยเวลาที่จะออกงานหรืออีเวนต์ถ้าบางทีเราต้องการแบบว่า คำแนะนำนะคะ เราก็จะถามกันว่าส่งชุดไปให้ดูว่าชุดนี้โอเคไหมลุคนี้จะทำผมยังไงรองเท้าจะเป็นยังไง อย่างรองเท้าเนี่ยนิชาก็ส่งรองเท้ามาให้แอปก่อนนะมาให้ลองว่าของที่นิชามีเหมาะกับแอปหรือเปล่าหรือแอปจะใส่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะเห็นว่าตอนนี้ทำหน้าที่เป็นสไตลิสต์ให้เพื่อนเลยนิชา
เป็นความสุขของเขาค่ะเขาชอบวงการแฟชั่นเขารักการแต่งตัว
อ่า
น้องมิมก็เห็นนิชาเป็นไอดอลนะคะฝากบอกรักนิชาตลอดชอบนิชามาก
เอาเหรอ เออแล้ววันนี้ลุคที่นิชาเสกให้แอปเปิลเป็นไงบ้างมิม
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
สวยไหมน่ารักไหม
หลงไหมคะ
โอ
โอ้
้
โห
ก็คือนอกจากแบบพากันไปกินหม่าล่าแล้วเราก็เยียวยากันเรื่องอะไร
เออ ดูแลกันแล้ว
ใช
พวกนี้เนาะ
ยังดูแลเรื่องแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
่ค่ะ support กันเสมอค่ะจริงๆวันนี้เขาจะมาด้วยนะคะแต่ว่าเหมือนเขาติดอีเวนต์มาไม่ทันก็ฝากดอกไม้มาค่ะ
อ๋อต่างคนต่างเป็นกำลังใจให้กันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพวกเรา support กันเสมอค่ะ
อืม โอเคขอบคุณนะคะลูกขอบคุณค่ะอินเสิร์ตมองตรงนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ตรงกลางค่ะ